สวัสดีค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานตัวนะคะ สวัสดี YouTube นะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆด้วยค่ะนะคะ สวัสดี FC น้องหล่าเด้อค่ะนะคะ เป็นจั่งใดแด่น้อนะคะ ตอนนี้นะคะ วันสงกรานต์วันปีใหม่ FC ไปเที่ยวไสกันแด่น้อนะคะ ไปเที่ยวไสกันแด่นะคะ พี่พลอยก็มาเที่ยวอุตรดิตถ์นะคะ มาหลายมื้ออยู่นะคะ เพราะว่ายังบ่ฮู้เลยว่าสิกลับเมื่อไหร่นะคะ ค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ก็พักอยู่ห้องนะคะ บ่ได้ไปพักนอกบ้านเนาะ บ่ได้ไปพักบ้านน้องนะคะ เพราะว่าบ้านน้องป๋าเขาก็นอนบ่ได้เนาะ มันบ่แม่นห้องแอร์ เพิ่นก็นอนบ่ได้ ก็เลยมาพักกันโรงแรมนะคะ พักกันแบบสบายๆ อยู่หลายมื้ออยู่เนาะนะคะ อยู่หลายมื้ออยู่นะคะ เป็นกันจั่งใดแด่ ได้ยินข่าวคนนู้นก็โทรมาหา คนนี้ก็โทรมาหานะคะ FC ของพี่พลอยนะคะ โทรมาหานะคะ โทรมาหามาถามเรื่องน้องหล่านำนะคะ มาถามบอกข่าวบอกข่าวเรื่องน้องหล่านะคะ พี่พลอยนะคะ ทำไมบางคนก็คิดจะล้มน้องว่าซั่นเดนะคะ พ่อฮักเขาว่ากัน เขาเอิ้นว่าพ่อฮักเนาะนะคะ คิดจะล้มน้องแล้วตอนนี้นะคะ ว่าน้องใหญ่เลย ด่าน้องใหญ่เลย ว่าซั่นเด เพิ่นเว้าคำนี้เนาะ ว่าน้องใหญ่เลย ด่าน้องใหญ่เลยตอนนี้ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนั้นไปได้ แต่ก่อนนี้เขารักมากเลย เขาว่าอย่างนี้เนาะ พี่พลอย แต่ก่อนนี้เขารักน้องมากเลยนะคะ เสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ทำลายน้องแล้วนะคะ ตอนนี้ออกมาทำลายน้องแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ช่องอื่นนะคะ เข้ามาเม้นนะคะ เข้ามาเม้นสารพัดนะคะ แล้วทีนี้ FC เพิ่นก็เบิ่งแล้วนะคะ ให้ช่องอื่นนะคะ ที่ว่าพวกที่บ่หวังดีนะคะ พวกทำลายน้องนะคะ เข้ามาเม้นนะคะ พอเข้ามาเม้นแล้วนะคะ FC เขาก็เบิ่งแล้วตอนนี้นะคะ เขาเบิ่งแล้วนะคะ ว่าคนคนนี้บ่ได้เรื่องแล้วนะคะ แล้วก็จะมาโกรธน้องนะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องฮู้หมดแล้วนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ FC ก็ฮู้หมดแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ใดนะคะ เป็นไผนะคะ เขาโทรมาบอกข่อยนะคะ ข่อยก็เข้าไปฟังนะคะ ข่อยก็เข้าไปฟังเขานะคะ ข่อยก็สายจอบคือกัน บ่แม่นว่าเจ้าสิสายจอบผู้เดียวเนาะ ข่อยก็สายจอบคือกันล่ะนะคะ เข้าไปฟังนะ ก็ฟังบ่ค่อยได้คือกันนะคะ ฟังแบบทำร้ายมากกว่านะคะ ทำร้ายน้องมากกว่า เขาเอิ้นว่าอะไรล่ะ เราสร้างเขาได้ เราสร้างเขาได้ เราก็ต้องลบด้วยได้ เราสร้างเขาด้วยมือ เราก็จะลบเขาด้วยมือด้วยเท้า ประมาณนั้นนะคะ พี่พลอยฟังแล้วนะคะ แม่นเลยนะคะ แม่นเลยนะคะ พี่พลอยฟังแล้วเนาะ นะคะ แต่ก่อนนี่คือมาฮักได้ฮักดีนะคะ เงินเสียเงินเท่าใดก็บ่ว่า อิหยังก็บ่ว่า เฮ็ดอิหยังบ่ได้ดังใจ แล้วตอนนี้ก็มาฟาดงวงฟาดงาใส่น้องนะคะ จัดงานมันก็ต้องขาดทุน ในเมื่อคุณอยากสิจัดมันก็ขาดทุน บ่มีไผดอก ถ้าบ่รวยจริงนะ บ่เก่งจริงนะ สิบอกให้นะ ถ้าบ่รวยจริง บ่เก่งจริงนะ จัดงานบ่ได้ดอกค่ะ มีเท่าใดก็หมดเท่านั้นนะคะ ยิ่งคนก็ให้ทุนคุณมา คนก็ให้ทุนคุณมาจัดงาน อย่าหวังเลยว่าสิได้ทุนคืน สิบอกให้นะคะ คนอื่นเขายังบ่ได้เลย ยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยนะคะ แล้วที่คุณก็เอาทุนเขามา อีกคุณก็ให้ทุนเขามา เออ นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันต่อไปนะคะ พวกคุณสิมาใส่ร้ายกัน คุณสิมาว่ากันนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนลงทุน ให้เงินเขามา แล้วเงินก็บ่ได้นะคะ งานแรกก็ขาดทุน งานต่อไปมันก็ต้องขาดทุนคือเก่านั่นล่ะ มันไปบ่รอดดอก เพราะว่าคุณยังว่าน้องหล่าคือเก่า ด่าน้องหล่าคือเก่า ฟาดงวงฟาดงาคือเก่า เป็นพ่อฮักระดับอิหยัง สร้างได้ก็ลบได้ ว่าซั่นเด้ สร้างด้วยมือลบด้วยเท้า อันนี้ก็เอิ้นว่าฮักบ่ เอิ้นว่าทำร้ายกันมากกว่า เอิ้นว่าผลประโยชน์มากกว่า เราก็มาเว้าว่า ถ้าเราไม่รักจริง ไม่นั่นจริงนะ เราไม่เอาเงินเราไปทิ้งหรอก ว่าซั่นเด้ อ้าว เราก็พูด คุณก็บ่คือซ่วยให้ไผให้สุดล่ะ คุณมาซ่วยแบบนี้ แล้วเพราะว่ามันไปบ่ได้ไหวแล้ว คุณก็มาทำร้ายน้อง คุณก็มาว่าน้อง แล้วคุณก็อย่าหวังเลยนะคะ ว่า FC น่ะสิไปเชียร์ศิลปินพวกคุณน่ะ ยากอยู่นะคะ คุณอย่าหวังเด้อนะคะ ว่า FC จะไปเชียร์ศิลปินของคุณน่ะ ยากนะคะ แม้กระทั่งพวกคุณไลฟ์สดนะคะ คุณก็มีกันแค่สามสี่คนเท่านั้นนะคะ ที่เข้าไปเม้นกันอยู่ จะช่องไหนก็ตามแต่ ข้อยบ่ฮู้นำนะคะ ปกติละช่องจะได้ 500 600 เป็นพัน ตอนเนี้ยเหลือแค่เลขหลักสิบ จะบอกให้ฮู้นะคะ ช่องระดับพวกคุณนะคะ ช่องระดับพวกคุณน่ะนะคะ เดี๋ยวนี้บ่มี FC พวกเขานะ FC น้องคำหล้านะคะ บ่มีไปเลยนะคะ มีไปอยู่หกเจ็ดคน ห้าหกคน หกเจ็ดคนนั่นน่ะ นิสัยคือพวกเจ้า นิสัยคือกันนะคะ มันถึงได้ไปนะคะ มาเพื่อผลประโยชน์นะคะ ห้าหกคนนี่นะคะ ห้าหกคนเนี่ยนะ สี่ห้าหกคนนี่แหละนะคะ มาเพื่อผลประโยชน์กับน้องทั้งนั้น ถ้าน้องแบบว่าบ่ได้ดังใจแล้วก็มาฟาดงวงฟาดงา บ่สำเร็จดอกนะคะ ตอนนี้คุณเฮ็ดอีหยังอยู่ คุณก็ฮู้แม่นบ่ คุณสร้างศิลปินอยู่แม่นหรือ ตอนนี้คุณสร้างศิลปินอยู่แม่นบ่ อย่าหวังเลยนะคะ ว่าสิสมหวังนะ จำไว้เลย อย่าหวังนะคะ เพราะว่า FC น้องคำหล้าบ่ไปช่วยคุณเลยนะคะ ที่บอกให้ ก็มีแต่สังคุณทั้งนั้น เพราะว่าคุณเป็นคนเว้า คุณแบบว่าสร้างด้วยมือลบด้วยเท้า เรา FC เขาฮู้หมดแล้ว คุณสิให้คำหล้าแบบให้คำหล้าไปที่อื่นน่ะ ให้ไปอยู่ บ่ให้มาเมืองไทยเลย แล้วจะให้พวกเขาเนี่ย FC น้องหล้า หันไปเชียร์ศิลปินพวกคุณยากค่ะ เสียใจด้วยนะคะ พลอยนิสาเนี่ยบ่ไปคนหนึ่งละ พลอยนิสายิ่งซังหลายเลย สิบอกให้ฮู้นะคะ FC มาบอกพี่พลอยทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะคะ FC ยิ่งซัง FC ทั่วโลกยิ่งซังพวกคุณ ที่คุณน่ะสร้างด้วยมือรบด้วยเท้านะคะ พวกคุณหยาบคายกันมากนะคะ ที่บอกให้พ่อฮักน่ะนะ บ่จักว่าพ่อฮักผู้ใดแด่ บ่จัก แต่ก่อนนี่ก็พ่อ พ่อ พ่อทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้บ่เป็นพ่อแล้วนะคะ มาเป็นสายด่าแล้วนะคะ แล้วก็ให้ FC ไอ้พวกของคุณน่ะ กี่คนกี่คนน่ะ เข้าไปคอมเมนต์นะคะ เข้าไปคอมเมนต์ในช่องนะคะ แล้ว FC เขาก็เพียงแต่ได้มอง ขนาดคุณระดับใหญ่เด้นะคะ แต่ว่าบ่แม่นแล้วนะคะ มัน ข้อยฮู้แล้วนะคะ มันบ่เป็นระดับใหญ่แล้วนะคะ คุณทำโต คุณปากคุณต่ำ เว้าก็ต่ำ สิบอกให้ฮู้นะคะ ปากคุณน่ะ คุณสร้างด้วยมือ รบด้วยเท้า คุณเว้าอีหยังบ่มีผลประโยชน์อีหยังเลยตอนนี้นะคะ คุณทำลายน้องอย่างเดียว น้องเขาสิเสียใจขนาดไหน ตอนนี้น้องเขาฮู้เบิดแล้ว เขาก็บ่เอาคุณคือกันนะคะ ไอ้คำว่าพ่อฮักน่ะนะคะ พ่อฮักเขาดีเขาก็มี พ่อฮักที่เขาจริงใจเขาก็จริงใจกับลูกเขาหลาย ฮักกับลูกเขาหลาย เขาจริงใจหลาย พ่อฮักเขาน่ะ นะคะ บ่แม่นพ่อฮักแบบนี้นะคะ ใส่ร้าย ฟาดงวงฟาดงา บ่ได้ดังใจแล้วฟาดงวงฟาดงา อย่าหวังเลยค่ะว่าคุณจะได้กินของน้องง่ายๆ สิบอกให้ฮู้ คุณเข้ามาแบบไหนนะคะ น้องเขาก็ฮู้ทันแบบนั้น น้องเขาฉลาดกว่าคุณอีก สิบอกให้ฮู้ น้องเขาฉลาดกว่าคุณซ้ำ คุณเข้ามาแบบไหนนะคะ เขาฮู้หมด หวังว่าสิกินของเขานั้นยาก หวังสิให้ FC ไปเชียร์ของศิลปินของคุณน่ะ คงยากเด้อ พยายามแด่ คงยากแด่นะคะ ศิลปินของคุณน่ะ สิให้ FC ไปเชียร์นั้นยาก สิให้พลอยนิสาไปเชียร์คงยาก บ่สนใจค่ะนะคะ ถึงจะเป็นคนแบบนี้ก็แล้วกัน บ่สนใจคือกันนะคะ คุณเว้าอีหยังมาแต่ละคำ คุณยังมาเก่ง บ่เคยเกรงใจ FC เลยนะคะ โอหังนะคะ อย่าหวังนะว่า FC น้องหล่าสิไปเชียร์คุณ สิบอกให้ฮู้นะคะ อย่าหวังว่าที่เขาจะไปเชียร์พวกคุณ จำไว้เลยนะคะ FC น้องหล่าบ่ไปเชียร์พวกคุณแน่นอน คุณอยู่กันเท่านั้น สามสี่คน สี่ห้าคน เว้ากันไปโลดเด้อนะคะ คุณเฮ็ดอีหยังอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณทำธุรกิจอีหยังอยู่นะคะ บ่สำเร็จ รับรองไม่มีสำเร็จ